โอ้ คือมืดอองตองเถอะเนาะบัดนี้ มาหอดลานแล้ว อันดับแรกเราก็จะมาหุงข้าวกันก่อน โอ้ยหนาว พอมาหอดนี่เราก็ฝนมาตกเลยค่ะพี่น้อง เหมือนว่าฝนเพิ่งตกหยุดไปแต่ว่ามันก็ตกบ่แห้งทอเอาบ้านอีนาง มันเป็นซึกงึกซึกงัก นี่น่าสิหุงข้าวก่อน นี่นางละมักหุงข้าวแฉะพี่น้อง ชอบหุงข้าวแฉะ หุงข้าวก่อนนี่นางละมักหุงข้าวแฉะพี่น้อง <laughs> ข้าวแต่ละรอบมันก็มาบ่คือกันบางที่ก็ข้าวแข็งข้าวเก่าบางที่ก็ข้าวใหม่โอ้ย ในรอบนี้ใส่น้ำหน่อยๆเบิ่งพอใส่หน่อยแล้วก็ข้าวแข็งอีกแบบนี้เลย หุงที่หุงหม้อใหญ่เลยวันนี้วันอาทิตย์ ไม่รู้ว่าจะได้หุงข้าวหม้อเดียวหรือว่าสองหม้อเนาะ ตะกี้นี่ปักปักกิบมาปักกิบมาแล้ว เปิดเปิดรถก้มไปเอาโทรศัพท์หัวตามประตูโอ้ยดีแล้วกิบบ่สักหัวเอา <laughs> อากาศหนาวเว้ยวันนี้ วันนี้อากาศหนาว ดูซิข้าวมันจะแไอแฉะอีกไหม อันนี้ข้าวจะแฉะอีกหรือเปล่าหุงข้าวใส่อันน้ำส้มสายชูน้ำ แล้วข้าวมันจะได้ขาวแล้วก็ข้าวไม่ไม่บูดง่าย ข้าวบูดบ่บูดนี่ มัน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 เป็นที่หม้อพี่น้อง คันหม้อได้บูดที่นึงแล้วนี่ก็คือบูดตลอด เออ โอ้ผาก็อยู่สูงเหรอ วันนี้วันอาทิตย์มาดูกันว่าจะ ขายได้มากได้น้อยเพียงใด อึ๊บ โอ้ยหนัก อือโอเค ไปเตรียมของกัน ขอดื่มกาแฟก่อนจักหน่อย เขี่ย กินกาแฟก่อนพี่น้อง วันนี้ไม่ค่อยได้ทำมา วันนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะ เหลือมีแค่ทำผักแค่สามอย่างแค่นั้น เพราะว่า ผักในตู้นี่เต็มอะยะอยู่ บ่ต้องเฮ็ดเอาไว้หลาย เพราะว่าเดี๋ยว อ่า เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าลูกค้ามันจะประมาณไหนเนาะค่ะเนาะ เราไม่รู้ว่าลูกค้าจะประมาณไหน ถ้าเกิดว่าทำไว้เยอะอย่างเงี้ย ผักมันจะเหี่ยว มันจะดำ เปิดร้านเที่ยงจ้ะ เอ้ย เปิดร้านเที่ยงไม่ใช่เปิดร้านบ่ายสอง ตอนนี้เพิ่งบ่ายโมง กินกาแฟก่อน มีเวลาอยู่ โอ้ยหนาวตอนละพี่น้อง เครื่องทำความร้อนก็ไม่อยู่แล้วเขาเอากลับบ้านแล้ว หนาวหนาว เฮ้ย เย็นไปหมดเลย วอร์มน้ำมันไว้ก่อน กินกาแฟก่อน หนาว เฮ็ดงานร้านอาหารมันมันก็ถามว่าเป็นอิสระบ่มันก็เป็นอิสระค่ะ ถ้าเกิดว่างานบ่หลายแล้วก็เรารู้จักหน้าที่ของเรา แล้วก็เป็นอิสระที่ เฮ็ด อ่า บ่ บ่ได้เฮ็ดกับหัวหน้า บ่ได้เฮ็ดกับ อั่น เจ้าของร้าน ถามว่าเราเฮ็ดกับเจ้าของร้านมันบ่เป็นอิสระบ่ มันก็เป็น มัน มันก็ มันเกร็ง บ่แม่นว่าเป็น บ่เป็นอิสระ มันเกร็ง มัน ธรรมดาพี่น้องเป็นคือกันทุกที่ ถ้าเกิดว่าเฮ็ดงานกับหัวหน้านะ เออ มันเกร็ง แต่ถ้าเฮ็ดคนเดียวก็สำบายสบาย แต่ว่าเราจะต้องมีความรับผิดชอบว่าเราจะต้องเฮ็ดอิหยังแหน่น่ะนะ อย่างอีนางนี่ <laughs> ขี้หลงขี้ลืม ขี้หลงขี้ลืม ก็สนุกดีค่ะ เฮ็ดงานร้านอาหารก็สนุกดี ขายอาหารให้ลูกค้า แล่นขายอาหาร <laughs> ก็มันได้ มันได้ภาษาเร็ว เพราะว่า มีลูกค้าเราได้ใช้ภาษาได้พูดได้เว้ากับไอ้ผู้คนจั่งซี้นะ ได้ใช้ภาษานอร์เวย์ แต่ละภาคพื้นที่มันก็แตกต่างกันไป ภาษาแต่ละภาคพื้นที่มันก็จะแตกต่างกันไปพี่น้อง มันบ่คือกัน โอ้ ตอนก็ได้ ทางบ้านนี้นั่งแล้วฝนตกแฮงแฮงจนฟ้าร้อง ฟ้าร้องถ่ายคลิปอยู่ก็ปิดแทบบ่ทัน กาแฟยายนีนี่มันหอมเด้พี่น้องค่ะ นั่งกินกาแฟก่อน อากาศหนาวเว้ยมื้อนี้เฮ้อ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน ผู้ใดสำบายดีก็ใครก็ยินดีด้วย <laughs> เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเว้ยเฮ้ย อืม อืม ใส่น้ำหลายจืดอีกบัดทีนี้ อืม ไม่เจ้าของร้านบ่เข้าร้านดอกเพราะว่าเราเตรียมของเอาไว้ให้เบิดแล้ว บ่มีแต่น้ำจิ้มไก่สเต็กแค่นั้นแหละแต่ไม่เป็นไรวันนี้ไม่ต้องขาย ไก่สเต็กขายอย่างอื่นเอา ไก่สดก็มีเนื้อก็มีกุ้งสดก็มีซอสเซิร์ชอะไรก็มีหมดแล้วผักก็มี โอ้ยอากาศหนาวพี่น้อง เอาลืมจดชื่อตัวละ เข้างานนี่ต้องจดชื่อก่อน ผู้ใดที่เข้ามาในวงนี่ก็คือพนักงานทั้งหมดจะต้องจดชื่อต้องมีต้องมีรายชื่อ เพราะถ้าเกิดว่าดีบ่ดีเขามาตรวจจั่งซี้ เดี๋ยวสิซวยคันว่าเข้ามาอยู่ในวงแต่ว่าบ่มีอัน บ่มีรายชื่อในนี้นี่ซวยเลยเนาะค่ะเนาะ พื้นที่สำหรับพนักงานห้ามคนนอกเข้าถ้าเกิดว่าคนนอกเข้านี่เขาเหมารวมเป็นอันพนักงานเบิดเลย นี่เข้างานบ่ายโมง บ่ายโมงถึงสองทุ่มก็ได้อยู่ เจ็ดชั่วโมงแม่นบ่วะเจ็ดชั่วโมงแหละ เก้าเก้าแปดเออเจ็ดชั่วโมง เมื่อวานได้เก้าชั่วโมงวันนี้ได้เจ็ดชั่วโมง ควันหนาวจนควันออกปากเนาะพี่น้องค่ะ โอ้ยคันตา เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่ามื้อนี้ลูกค้าสิเป็นแนวใด อืม อืม